ก็ชุดนักศึกษาราคามันดีอ่ะ
อย่าบอกนะว่าแกเป็นเด็กเสี่ย
ใช่ แล้วแบบเนี้ยฉันจะรีบเรียนจบทำไมล่ะ ในเมื่อการที่ฉันเรียนอยู่อะเป็นข้ออ้างในการที่ฉันจะขอค่าเทอมได้ ขนาดงานยังต้องมีอัปเกรดเลย ฉันก็อยากอัปเกรดมอเหมือนกัน
แบบเธอเรียกว่าอัพค่าตัวเหอะ
อย่างฉันน่ะ ไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อย เงินเดือนเธอทั้งเดือนน่ะ เท่ากับเงินที่ฉันนอนกับเสี่ยแค่คืนเดียวเองมั้ง
หืม หนูเลยคิดถึงฝีมือป้าหน่องจังเลยค่ะตั้งแต่ทำงานหนูก็เลยไม่ได้มากินเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกันร้านข้าวแถวที่ทำงานฉันอะสู้ป้าไม่ได้เลยอะ
พวกเธอเนี่ยปากหวานตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆเลยนะ ป้าดีใจที่พวกเธอไม่ลืมป้า
จะว่าไปอ่ะก็คิดถึงตอนเรียนเนาะตั้งแต่ทำงานมาก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยอะค่ะ
เวลาผ่านไปไวๆตอนนั้นพวกเธอสามคนน่ะยังมาแชร์ค่าข้าวที่ร้านป้ากันอยู่เลย เออ แล้วพึ่งล่ะ ไม่มาด้วยกันหรอ ป้าก็กลัวร้านข้าวป้าจะเป็นหมันนะสิ
วิมานั่นแล้วค่ะพูดถึงก็มาพอดีเลย
สวัสดีค่ะป้าหน่อง งายมาเดือแป้ง ไม่เจอกันนานเลยนะ
สวัสดีจ้ะ ทำไมพึ่งยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่ล่ะลูก
ป้าจ๋า หนูคิดถึงฝีมือคั่วกลิ้งป้าจัง หนูขอจานนึงนะ
อ๋อจ้ะจ้ะงั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
พึ่งฉันนึกว่าแกเลิกเรียนไปแล้วซะอีกไม่เห็นแกอัปเดตอะไรเลยอ่ะ
ถ้าฉันลงรูปก็มีคนเข้ามาสอดเรื่องฉันอีกละสิ ฉันน่ะแค่เปลี่ยนมหาลัย เห็นพวกเธอยุ่งๆ ฉันก็เลยไม่ได้บอก ไม่ได้เล่าให้ฟังอ่ะ
แล้วนี่เพิ่งย้ายมากี่มหาลัยแล้ว
ก็สามมหาลัยแล้วอ่ะ
เออว่าแต่ทำไมแกยังเรียนไม่จบสักทีอ่ะ แถมค่าเทอมก็แพงไม่ใช่หรอเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็ชุดนักศึกษาราคามันดีอ่ะ
อย่าบอกนะว่าแกเป็นเด็กเสี่ย
ใช่ แล้วแบบเนี้ยฉันจะรีบเรียนจบทำไมล่ะ ในเมื่อการที่ฉันเรียนอยู่อะเป็นข้ออ้างในการที่ฉันจะขอค่าเทอมได้
ฉันก็นึกว่าเธอเลิกทำแบบนี้แล้วซะอีก
ฉันเลิกก็โง่ดิ งานดีๆแบบเนี้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ แป๊บหนึ่งนะ เสี่ยจะจบกับหนูแบบนี้ได้ยังไงอะหนูยังเรียนไม่จบเลยนะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โอ๊ยไอเสี่ยบ้า
แล้วแบบนี้จะทำไงต่ออ่ะ จะเรียนต่อไหม
ฉันยังมีเสี่ยที่รอเลี้ยงฉันอีกเพียบ พวกเธอไม่ต้องห่วงหรอก ห่วงตัวเองดีกว่าไหมขนาดพวกเธอทำงานอะยังหาเงินได้ไม่เท่าฉันเลย
เอาถูกทิ้งแล้วมาผ่านพวกฉันเลย
เออ มาพูดเรื่องอื่นกันเถอะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานอะ
อืมกินข้าวก่อน
ขอบคุณนะคะเฮีย ที่วันนี้พาพึ่งไปช้อปปิ้งแล้วก็มาส่งอีกอะ
ก็ไหนวันนี้สอบได้คะแนนเต็มนี่เฮียก็เลยให้รางวัลซะหน่อย
เฮียกันนี่น่ารักที่สุดเลยอะ
ที่จะลงเรียนเพิ่มอ่ะเดี๋ยวเฮียโอนไปให้นะ5,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พึ่งไปรอเฮียที่เดิมนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเฮียไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไปเรียนมาเหรอ ไม่สิ คงไปช็อปมา
ใช่ เสี่ยเขาพาฉันไปช็อปมาที่ฉันสอบได้คะแนนเต็ม
ไม่เต็มได้ไงอะเรียนมาตั้งหลายรอบแล้ว
แหมทำเป็นรู้ดีนะ แล้วนี่ไปไหนมาล่ะ แต่งตัวเหมือนไปสัมภาษณ์งานมาเลย
ใช่ฉันไปสัมภาษณ์งานใหม่มา
อ้าวทำไมอ่ะ ที่เดิมเธอมีปัญหาเหรอ
ก็ที่เดิมฉันอิ่มตัวแล้ว อยากหางานใหม่อัพเงินเดือนอะ
นี่ไง เห็นไหมล่ะ ขนาดงานยังต้องมีอัปเกรดเลย ฉันก็อยากอัปเกรดมอเหมือนกัน
แบบเธออะเรียกว่าอัพค่าตัวเหอะ ไหนว่าวันก่อนเสี่ยทิ้งนี่ หรือว่าเขามาขอคืนดี
เปล่าอ่ะ ฉันก็หาใหม่สิจ๊ะ ก็เหมือนกับที่เธอเปลี่ยนบริษัทไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ก็ช่างเอามาเปรียบเทียบเนาะคนละเรื่องกันเลย
ก็คนละเรื่องกันจริงๆนั่นแหละ อย่างฉันน่ะไม่ต้องไปทำงานให้เหนื่อย เงินเดือนเธอทั้งเดือนน่ะเท่ากับเงินที่ฉันนอนกับเสี่ยแค่คืนเดียวเองมั้ง
จ้า มันใช่เรื่องน่าภูมิใจไหม ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน
ดีใจด้วยนะแป้ง ได้เงินเดือนที่ใหม่เยอะกว่าเดิม ตำแหน่งก็ดีกว่าเดิมด้วย
ฉันก็ดีใจกับเธอด้วยนะมาเดือได้เป็นหัวหน้าคนแล้วนี่
เก่งทั้งสองคนงั้นวันนี้ป้าเลี้ยงทุกคนเลยนะ
หืมป้าหน่องของพวกเราใจดีสุดๆเลยอ่ะ
นานๆพวกเธอจะมาเจอป้า ป้าก็คิดถึงพวกเธอเหมือนกันงั้นรอแป๊บนะเดี๋ยวป้ารีบทำให้
เออพึ่งแกอ่ะใกล้จะเรียนจบหรือยัง
ฉันไม่รีบเรียนให้จบหรอก ถ้าจบแล้วจะเอาข้ออ้างอะไรไปขอเงินเสี่ยล่ะ
พึ่งแต่เราก็28แล้วนะมันเกินวัยเรียนแล้ว
ไม่เคยได้ยินหรือไง ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอก
มันก็ใช่แต่แบบแกเนี่ยจะเรียนไปจนแก่เหรอเมื่อไหร่จะมีงานทำสักทีล่ะ
โอ้ยก็ฉันมีคนเลี้ยงอยู่ จะให้ฉันไปทำงานให้เหนื่อยทำไมล่ะ
แล้วเธอคิดว่าเสี่ยจะเลี้ยงเธอตลอดไปหรือไง
ชุดนักศึกษามันก็เหมือนเดิมแต่คนใส่แบบแกนี่สิอายุมันก็มากขึ้นทุกวันแกจะหากินทางเนี้ยได้ตลอดเหรอ
แล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีเสี่ยไม่มีคนเลี้ยงแกแน่ใจเหรอว่าจะอยู่ด้วยตัวเองได้อะ
แล้วหาเงินได้เยอะแบบเนี้ยก็เก็บเงินสำรองไว้บ้างไหมเผื่อวันหนึ่งเปลี่ยนใจอ่ะจะได้หางานทำ
นี่พวกเธอต้องคิดจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันยังใช้ความสวยความสาวหากินกับชุดนักศึกษาได้นะ
พึ่งฉันเชื่อว่าเธออยู่สภาพแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ
พวกเสี่ยเขาคงชอบเด็กๆสาวๆอ้อๆแกอ่ะคงอายุ20ตลอดไปไม่ได้หรอกฉันว่าในอนาคตแกอ่ะคงมีผลต่องานที่แกจะหานะเพราะแกอ่ะไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเลย
เออ ไว้คุยกันน่ะ นี่จะมากินข้าวหรือจะมาสอนฉันเนี่ย เฮีย ทำไมช่วงนี้เฮียดูเบื่อเบื่อพึ่งอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเฮียก็แค่เครียดเรื่องงานอะแล้วนี่จะลงเรียนซัมเมอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พึ่งขอค่าลงทะเบียนด้วยนะ 20,000
ขยันเรียนแบบนี้เดี๋ยวเรียนเพิ่มเดี๋ยวเรียนเสริมเมื่อไหร่จะจบล่ะเฮียนึกว่าเรียนขนาดเนี้ย3 ปีก็จบแล้วนะ
แหมเฮีย พึ่งก็เรียนตามหลักสูตรนั่นแหละค่ะ จะเร่งรัดได้ยังไงล่ะ
รอบเนี้ยเฮียให้เพิ่มแค่10,000เดียวพอนะแล้วที่เหลือก็ไปจัดการเอง
แต่เฮียคะ เฮียจะลดค่าใช้จ่ายพึ่งแบบนี้ไม่ได้นะ วันนี้เฮียพาไปช็อปก็ได้ไม่กี่ชิ้นเองอะ
หรือว่าจะไม่เอาเลยเฮียให้ไปเท่าไหร่แล้วอย่ามาเรียกร้องนักเลย
ก็ได้ค่ะ งั้นพึ่งไปก่อนนะ อ้าวมาเด้อ ไปไหนมาเนี่ย
ฉันไปเจอลูกค้ามาสิว่าแต่แกอะไปเรียนมาเหรอ
เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ นัดเจอที่ร้านป้าหน่องอีกสักรอบไหม
ได้สิแต่ฉันขอจัดการเรื่องธุระที่บ้านก่อนได้ไหม
บ้านทำไมเหรอ
ฉันจะพาครอบครัวไปอยู่ในเมืองอะสิเพราะว่าฉันซื้อบ้านไว้ที่นั่น เออแล้วก็แป้งอ่ะก็จะแต่งงานแล้วนะว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยอ่ะ
เอาเหรอ นี่แป้งจะแต่งงานแล้วจริงดิ
แป้งอ่ะก็ได้สามีรวยด้วยนะขยันทำมาหากินเออว่าแต่แกล่ะเรียนจบหรือยัง อ๋อไม่สิแกตั้งใจเรียนไม่ให้จบนี่นะ
ป้าขอให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดี เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก
เดี๋ยวเอาไว้พวกหนูว่างๆหนูจะเข้ามาหาป้านะคะ พึ่งฉันกับแป้งต้องไปแล้วนะ
อืม ขอให้พวกเธอโชคดีนะ ไว้หาโอกาสเจอกัน
ฉันไปแล้วนะ ป้าหนูไปแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ
พึ่ง หนูจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเหรอ เพื่อนน่ะเขามีชีวิตที่ดีกันหมดแล้วนะ ป้าเห็นทุกคนมาตั้งแต่เรียน โตมาด้วยกัน ป้าอยากให้พึ่งมีชีวิตที่ดีแบบเพื่อนๆนะ
ค่ะป้า หนูรู้ว่าป้าหวังดี ตอนนี้หนูก็กำลังคิดเหมือนกัน ว่าหนูจะเอายังไงต่อ
เอาเถอะ ยังไงชีวิตก็เป็นของพึ่ง ป้าไม่ใช่แม่ แต่ป้าก็หวังดีนะ
ขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะ หนูจะเก็บคำที่ป้าสอนไปคิดค่ะ
เฮียโอนมาให้แล้วนะ30,000อ่ะ
ขอบคุณนะคะเฮีย
และจะเป็นก้อนสุดท้ายที่เฮียจะให้ จากนี้ไปอ่ะก็ดูแลตัวเองแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เฮียพูดจริงปะเนี่ย
จ้า น้องหมวย เดี๋ยวเฮียไปรับหน้ามอนะจ๊ะ
หมายความว่าไงอ่ะ นี่เฮียมีเด็กใหม่เหรอ
อืม ก็ตามนั้นแหละ
นี่เฮียจะทำแบบนี้กับพึ่งไม่ได้นะ จะทิ้งกันเลยเหรอ
ก็เพิ่งเรียนไม่จบสักทีเฮียส่งไม่ไหวแล้วเฮียอยากจะส่งคนที่มันตั้งใจเรียนมากกว่า
แล้วเฮียเลิกส่งเสียพึ่งแบบเนี้ย แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนเรียนอ่ะ
ก็ให้ไปแล้ว30,000ที่เหลือก็ไปจัดการเอง จะเรียนไม่เรียนอ่ะก็แล้วแต่พึ่ง
นี่คงถึงเวลาที่เราต้องเรียนจบสักทีแล้วล่ะมั้ง
ฉันยินดีด้วยนะที่แกเรียนจบแล้วอะ
ฉันเองก็ยินดีด้วยนะ เธออยู่ในชุดทำงานก็สวยเหมือนกันนะ
ชุดทำงานที่ไหนล่ะ ชุดไปสมัครงานมากกว่า ว่าแต่บริษัทพวกเธออะจะรับฉันเข้าทำงานไหม
เออ HR บริษัทฉันเขาบอกว่าแกทำไมเรียนมาหลายปีจังแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้วย ฉันก็ไม่รู้จะตอบเขายังไงดี
ของฉันเขาก็ไม่รับอ่ะเขาบอกว่าประวัติเธอไม่สวย ฉันก็พยายามเชียร์ให้แล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีสักที่ที่ได้งานเองแหละเนาะ
ไม่เคยทำงานมาก่อนเลยนี่ เพิ่งจบมาด้วย ที่ผ่านมาไปทำงานอะไรมาคะ
ฉันจบช้า เพราะว่าลำบากไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมอะค่ะ
แต่เท่าที่ฉันอ่านมาคุณเรียนเอกชนนี่ ค่าเทอมแพงมากเลยนะคะ ฉันก็จบจากที่นี่ รหัสของคุณน่ะฉันเช็คหมดแล้ว คุณรีรหัสหลายรอบมาก เหมือนเรียนอยู่ที่นี่นานมาแล้วนี่ ถ้าคุณไม่มีเงินจริงๆ คุณคงไม่เรียนที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกหรอก ฉันถามจริงๆนะคะ หรือว่าคุณเหลวไหล
แต่ฉันก็เรียนจนจบนะคะ ถึงจะจบช้าไปหน่อย
ช้ามากเลยค่ะ ตอนนี้คุณก็จะอายุ 30 แล้ว ถ้าจะมาทำงานในฐานะเด็กใหม่ ฉันกลัวมีปัญหาเรื่องอายุอะค่ะ ตำแหน่งงานที่คุณจะสมัคร หัวหน้างานคุณอายุน้อยกว่าคุณอีกนะคะ
ให้ฉันทำเถอะนะคะ ฉันจะได้มีประสบการณ์งาน
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องลดตำแหน่งแล้วก็เงินเดือนที่คาดหวังไว้ค่ะ
หิวข้าวมาก
นี่เพิ่งทำงานนี้จริงเหรอ
ฉันไม่มีทางเลือกกับพวกเธอ ที่บริษัทอะกดเงินเดือนฉันมาก ให้แค่10,000เดียวเอง ฉันทำที่ร้านอาหารเนี้ย อย่างน้อยก็ได้ทิป รวมๆกันก็ได้มากกว่า
แล้วอย่างเงี้ยแกจะไปในสายงานบริษัทได้ยังไง
ฉันคงไม่ทำแล้วแหละ ที่เรียนมาก็คงไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะว่าบริษัทหลายบริษัทไม่รับฉันเลย ที่จริงมันก็เป็นความผิดของฉันเองแหละ คิดได้ก็ตอนที่สายไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแกอย่างน้อยอ่ะก็มีพวกฉันให้กำลังใจนะ
ฉันก็ด้วยนะ ฉันดีใจที่แกคิดได้สักที
เอาไว้พวกเราว่างๆไปหาป้าหน่องกันเนาะ
คุณครับ
เดี๋ยวฉันมานะ
เราเคยเป็นเด็กเฮียกันปะ สนใจมาเป็นเด็กพี่ปะ พี่จะดูแลอย่างดีเลย
หนูแขวนชุดนักศึกษาแล้วค่ะ อยากหาเลี้ยงตัวเองมากกว่า
มีความตั้งใจดี น่าชื่นชม เอาไป1,000ไม่ต้องทอน สนับสนุนคนสู้ชีวิตนะ แล้วจะกินบ่อยๆ
อย่างน้อย นี่ก็เป็นเงินที่ฉันหากินอย่างสุจริต